อิ่มบ่หนู หืม อิ่มบ่ อิ่มบ่ หืม
อืม อืม
กินข้าว กินข้าว ไหนจมูกดิจมูกดิ ไหนดูดิหอมไหมหอมไหมจุ๊บหน่อยดิจุ๊บหน่อย หืม
เกินไปแล้วฮารุ ตอนไหล <laughs> ดูสิดูหน้าฟินไหมไหม อืม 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 นางเมียน้อย เออเป็นนางเมียน้อย นางเมียน้อย นางเมียน้อย นางเมียน้อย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  จะเกินไปแล้วฮารุ จังบอก พ่อ พี่แฟนชินจังนะพ่อ
ยักษ์ เฮ้ย เอาไหม โอ้เหยียบท้อง
อืมอืมอืมผู้ชายฉันคนเดียว อืม
ไปขอมือ ขอมือ ขอมือ
ฮารุขอมือแล้วแม่วาง โอ้ยน่ารัก เก่งๆลูกบาย